สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่อง You Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องรางนะครับหมวกไทเทเนียมทำลายลูกเต๋าที่ถูกปลุกนะครับที่เกมเศรษฐีเซิร์ฟเกาหลีนะนี่นะจี้นี้นะครับ ความสามารถของมันนะครับก็เป็นหมวกคุมเต๋า 55 เปอร์นะครับหลัง turn ที่2เนี่ยจะบวกเพิ่ม 10 เปอร์นะครับความสามารถของมันป้องกันการบังคับย้ายหรือป้องกันการดักจับของฝ่ายตรงข้ามนะครับ 95 เปอร์นะมันก็เหมือนกับหมวกไทเทเนียมเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันเพิ่มเปอร์ขึ้นมา 5 เปอร์นะแต่นะครับแต่ที่มีความสามารถเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของเราเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ 40 เปอร์นะครับทำลายลูกเต๋าของฝ่ายตรงข้ามนะจากลูกเต๋าของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมี 2 ลูกก็จะเหลือ 1 ลูกนะครับเป็นระยะเวลา 2 turn นะครับ <laughs> นี่ก็น่าจะเป็นหมวกนะครับหมวกของการ์ดสายล้มในอนาคตนะ ผมจะเล่นกับการ์ดนะครับ Evolution h a r y o n คือการ์ดเนี่ยมันเป็นการ์ดสายล้มที่น่าจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาตกพื้นที่ของเราได้ไวนะครับผมก็เลยจะลองเล่นกับการ์ดนี้ดูนะผมจะใส่หมวกนะครับหมวกไทเทเนียมทำลายลูกเต๋าไป หมวกเนี้ยข้อเสียของมันคือมันไม่มีโคมป้องกันให้เหมือนหมวก RQ เพราะฉะนั้นเราควรจะใส่จี้ที่มีโคมป้องกันไปนะครับ ผมก็เลยใส่ไอ้โดนนะครับโดนสร้างโล่ราชาที่ถูกเนรเทศนะ คือจี้เนี้ยความสามารถของมันเมื่อเราตกพื้นที่ใช่ไหมพื้นที่ของเราเนี่ยก็จะมีโอกาส 80 เปอร์นะครับสร้างโคมป้องกันสร้างสูงสุดได้ 2 ชั้น ส่วนอีกหนึ่งความสามารถนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับ warp นะครับ warp เกิน 2 ครั้งใน 1 turn ก็จะมีโอกาส 60 เปอร์นะครับส่งฝ่ายตรงข้ามไปยังเกาะร้างใช้ได้ 2 ครั้งนะครับ แล้วผมก็จะใส่จี้ของมัน <laughs> ที่ combo กับมันนะไอเนี่ยการ์ดฮาริยองเนี่ยคือแป้นกับดักสปริงสายลับนะครับแล้วก็บัตรเชิญนะ ปะเราเอาไปเล่นกันดูซิว่ามันจะแจ่มหรือเปล่านะครับ มา เจอกับ
주사위 던질 순서를 정합니다.
โอ้ วาเลนไทน์เอเทลวะเนี่ย ไม่รู้นะว่าบ้านเขาเรียกอะไรนะ แต่บ้านเราเนี่ยเหมือนจะเรียกวาเลนไทน์เอเทลนะครับ
3이에 요. 제일 먼 저 시작하 세 요. 아리나에 오신 걸 환영합니다.
ไปข้างหน้าไหมเนี่ย ฮาริยองนะครับเริ่ม turn ก็จะมีโอกาสเลือกไปข้างหน้านะครับไปข้างหน้า แล้วนะครับไปถึงเราก็ จะสร้าง landmark นะครับ คือมันไปถึงเป็น landmark ให้เราเลยอ่ะเดี๋ยวผม เก็บเบิ้ลไว้ก่อน
3.
เก็บเบิ้ลไว้เล่น <laughs> turn ที่2 ไง warp ไม่ได้ละ warp ไม่ได้ละ เดี๋ยวโดนใบแดงว่าเราไม่ได้กับดักไปวางก่อล้างนะครับวางไงเพื่อน
더블 10.
จังไดจังได โอ้สร้าง landmark ครับ
더블
เบิ้ลไปทีนึง ยังไงเพื่อนยังไง ก่อสร้างอยู่นะ ตีเกาะไปแล้วนะครับ ถอยก้าวไปจ้า ว่าอย่างไร
My turn.
มาไปข้างหน้านะไปข้างหน้า ปั๊บ
랜드마크 건설.
เดี๋ยวนะ เหมือนจะขว้างตู้เนาะพอขว้างตู้มันก็ ทำลายโคมป้องกันของฝ่ายตรงข้ามปั๊บ โดนบังคับย้ายไปแล้วนะปั๊บ บัตรเชิญปั๊บตอนนี้หัวเขาหมดแล้วนะเมื่อกี้เราเก็บเบิ้ลไว้ใช่ไหมปั๊บ
더블 2.
ยังไง เอากับดักไปวางปั๊บบังคับย้ายครับบังคับย้าย ปั๊บทีนึงโอ้โหเด้งดึงเด้งดึงเขาน่าจะมาตกเมืองเราละ มาเต๋าแตกวะเนี่ย ทำลายเต๋าไหมยังไม่ทำลายเต๋านะครับยังไม่ทำลายเต๋านะ
Yes, my turn.
ทาสีด้วย งานงอกแล้ว <laughs> เฮ้ย ทาสีเมืองเราไปนะครับกับดักวางกับดักวางเอาไหมเอาไหม วับเบี่ยงลงกอหลางไปทีนึง
해요.
ยังไงเนี่ยเอากับดักวางปั๊บ บังคับย้ายมาเต๋าแตกไหมทำลายเต๋าไหมลูกเจาะดิตีซิเปอร์ ยังไงอ้าวทำลายลูกเต๋าไปแล้วนะครับทำลายลูกเต๋าไปแล้วตัดการ์ดไหมตัดการ์ดทีนึงนะ
대박!
อ้าวยังไงต่อไงต่อ
6.
จากลูกเต๋า2ลูกก็เหลือ1ลูกนะครับ ไง ไม่มีตังสร้างมีตังสร้าง <laughs> เราก็ไปข้างหน้านะครับปั๊บ
랜드마 크
เด้งดึงเด้งดึงแล้วก็ล็อกขาเขาไว้ เตรียมบังคับย้ายเขาละ บังคับย้าย ปั๊บอีกทีหนึ่ง มาเพื่อนมา บึ้มไหมต้องบึ้มไหมล่ะ เฮ้ยทำไมช้าจังเลยบึ้มไปแล้วนะครับบึ้มไปแล้ว มาตาที่2นะครับเจอกับกอนนะครับ
주사위 던질 순서를 정합니다.
ก่อนมาในเซตอะไรเอ่ย ว้าว ก่อนยังโหดเลยมีดักด้วยครับโอ้โห
선이에요. 제일 먼저 시작하 세요.
เอาเรื่องเอาเรื่องได้ถอยก่อน <laughs> ได้ถอยก่อนวะ ก่อนมันโหดเราต้องหา ที่หลบดีๆ วับทีนึงเดี๋ยวนะเอาโดนการทาสีมานะเดี๋ยวเรากับดักวางไหนดีวะ วับทีนึง ยัง คือไอเนี่ยโดนสร้างโล่เนี่ย มันนี่นะติดโคตรดีเลยนะเพราะว่า มันมีโอกาสอะ80 เปอร์ถ้าตกพื้นที่ของเราอะมันจะสร้างภูมิป้องกันไง
더블
มันก็เลยติดดีนะแต่ว่าไอ้เบี่ยงก่อหลังแค่60
12.
เปอร์ มันก็ได้อย่างเสียอย่างอะเนาะ ไป วับไปทีนึง กับดักวางนะกับดักวางปั๊บ เราก็ทอย11หรือ19อ่ะได้หมดเลย ปั๊บ
특수 기능을 선택하세 요.
แดงฉันแดงฉันปั๊บ
지역 을 선택 하세요.
กับดักมาไหมกับดักมาเอาไปวางไว้เมืองเขา ก่อนว่าไง
더블 4
ก่อนว่าจังได โอ้เขามีเดินหน้าถอยหลังด้วยนี่หว่า jetpack double wing นะครับ jetpack เดินหน้าถอยหลัง ยังไง โอ้คิดนาน <laughs> บอทหรือเปล่าเนี่ย นายบอทหรือเปล่า แผ่นสีมาแล้วนะแผ่นสีของกอนมาแล้ว
더블
เบิร์นสองไปนะครับเบิร์นสองไป
2
ทำไมคิดนานเหลือเกิน เน็ตไม่ดีเหรอ เฮ้ย <laughs> เร็วๆเฮ้ยคิดนานจะหมายเลย ก่อนเนี่ยมันมี ไอ ความสามารถนะครับก่อสร้างแลนด์มาร์คคล้ายๆกับเนี่ยคล้ายๆกับไอเนี่ยฮารยองเลยนะครับฮารยองเลยแล้วพอตกพื้นที่ตัวเองเนี่ยก็บังคับย้ายนะครับไปข้างหน้านะ12 ช่องหรือเปล่าใช่ไหมน่าจะ12 ช่องนะ ยังไงเนี่ย มาเราได้เล่นสักที <laughs> รอนานมากล็อกขาไปก่อนนี่ล็อกขาไปก่อนนะครับวาบเดี๋ยวเราก็บังคับย้ายวาบ มาพี่กรณ์มา กับดักวาง เชิญไหมเนี่ยเชิญปึ๊กเข้าไปนึงโอ้โหทำลายลูกเต๋าไหมหมวกหลุดหรือเปล่าเนี่ย หมวกน่าจะหลุดนะครับหมวกหลุดหมวกไทเทเนียมเก่าหลุดไปแล้วนะครับ ยังไง อัดการ์ดไปนึงทำลายลูกเต๋าไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ทำลายลูกเต๋านะครับเหมือนจะไม่ทำลายลูกเต๋า เดินไปทีนึง
더블 2
ปั๊บ บังคับย้ายบังคับย้าย เลือกเมืองก่อนเลือกเมืองก่อนแล้วก็บังคับย้ายปั๊บ กับดักวางปั๊บบัตรเชิญเชิญมาปึ๊กเข้าไปทีนึง ยังไงทำลายลูกเต๋าไหมเนี่ย โบเช ทำลายลูกเต๋านะครับแต่ว่า เขาก็ล้มละลายพอดี มา ด่านที่3นะครับว้า
주사위 던진 순서를 정합니 다.
เจอกับคีมุนด้วยโอ้ย
제 일 먼저 시작하 세 요.
ได้ต่อยก่อน ทำไมได้ถอยก่อนบ่อยจังเลยวะอ้าวคีมุนนะครับคีมุน ตาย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 เรา โดนก็ปีเขาออกด้วยนะ เราต้องดูนะว่าเกตหิมะเขาออกวะเนี่ยเกตหิมะไม่ออกนะถ้าเกตหิมะไม่ออกเนี่ยเรากลับเมืองได้ครับปั๊บ อ้าว เดี๋ยวนะ เอากับดักวางครับกับดักวางปั๊บ เราเก็บอันนี้ไว้ก่อน เก็บพื้นที่ไว้ก่อน
10.
เราเก็บเบิ้ลไว้ก่อนเพราะว่าเราอาจจะโดนเขาสาบได้นะครับ เอาโดดเฉยเลยเว้ย ปั๊บ ปั๊บ วาง เอาว่าไงเริ่ม turn warp เนี่ยเอาไม่ warp นะครับไม่ warp
12.
โอ้ทำลายดักด้วยครับโอ้โห costume คิมุนโคตรดีอ่ะ ถอยผ่านทำลายดักด้วยอ่ะ เอาคืออะไรวะ อ๋อ ทาสีนะครับทาสี เดี๋ยวจบวิกเลยเหรอ ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะ
11.
โอ้ยหลาย แม่
My turn.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ90เปอร์ไม่ไปข้างหน้าโอ้โห90เปอร์ไม่ไปข้างหน้าจะอวยการ์ดใหม่ไม่ได้นะแม่ โดดลูก โดดวางจากไหมวางจากไปทีนึงนะ
랜드마크
เดี๋ยวนะ เรา
My turn.
โหไม่คว้างจากด้วยอ่ะ เอ้ยไม่คว้างโซ่เลยนะโอ้โหเดี๋ยวนะอวยการ์ดใหม่อย่างเงี้ยเหรอ85เปอร์ด้วย
12.
งงเลย ไงวะล็อกขานไว้ เดี๋ยว
My turn.
เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย ไม่ใช่แล้วนะจิ๊บ มันเกินไปแล้วเนี่ย โอ
특수 기능 을 선택하세요.
้ย ผมจะไปไหนดีวะเนี่ย ไปแดงฉันนะครับอ่ะตัดใจกลับเมืองนะครับตัดใจกลับเมือง
이동할 지역을 선택하세 요.
เฮ้ยไม่ล็อกขานะครับแล้วก็ไม่ไปข้างหน้าโอ้ยยังอวยอ่ะ ดีนะเขาถอยไม่ดีนะครับเขาถอยไม่ดีไปข้างหน้าดิ90เปอร์ ไปข้างหน้านะครับไปข้างหน้าวาร์ปไปทีนึง เดี๋ยวนะหนามเฮ้ยเนี่ยเกตหิมะขึ้นไหมเนี่ยไม่เห็นเลยกลับเมืองมาก่อนนี้ วับไปทีนึง ยังไงวะเนี่ยโอ้ยแย่แล้ววะ <laughs> มันเกตหิมะขึ้นอ่ะกลับเมืองยากมากนะบัตรเชิญออกไหมเนี่ยบัตรเชิญออก ติดอะไรวะติดหมวกครับติดหมวกก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ถอยก้าวไป
11.
เฮ้ย
특수 기능을 선택하 세요.
ไปแถวยอมตกเมืองก่อนปั๊บ
이럴
แล้วก็บังคับย้าย ปั๊บ ยังไงวะ อ้าว ไม่มีอะไรอ้าวงั้นแหละ โอ้โชคดีเขาก็ไม่ค่อยหวาเหมือนกันนะอ้าวโดนดักไปนะครับโดนดักไปทีนึง ทำลายลูกเต๋าไหมเนี่ย
대박!
เอ้า ไม่สู้โอ้โห ไม่สู้ว่ะ มา เจอกับ ไกอานะครับ
주사 위 던 질 순서를 정합니 다.
ไกอานี่น่าจะตัว Evolution เลยนะ ตัว Evolution เลย
선이 에 요. 제일 먼저 시 작하세 요.
โอ้นี่ทอยก่อนนะเหรอ
아리나에 오신 걸 환영합니다.
เฮ้ย
My turn.
ไป
랜드마크
สร้างคุ้มกันนะครับคือสร้างคุ้มกันโคตรดีอ่ะ ก็มัน80 เปอร์เนาะ
10.
ยังไง โดนไปทีนะสร้างภูมิกันครับสร้างภูมิกันเดี๋ยวพวก
랜드마크 건설.
ว้าบงว้าบ่อยไหมเนี่ย เผื่อมันว้าบ่อยว้าไปทีนึง คืนได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้นะไม่ได้ โดนเลยลูกโดนทีนึงโอ้โหไม่โดนละ80 เปอร์ไปละแฟนเรา
더블
เอาแล้วไก่อาดักนะแต่ว่าเขามีไอเนี่ย
12.
ไอเอฟเฟกต์คุ้มครอง
랜드마크
ต้องเริ่ม turn สร้าง landmark ไปแล้วนะครับ สร้าง landmark แรกก็เตือนด้วยใบเหลืองครับ
12.
เอาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สร้าง landmark ปะเนี่ย เว้ยใบแดงนะใบแดงนะ ถ้าสร้างครั้งหนึ่งเนี่ยขังคุกเลยนะ ถอยก้าวนะบืดไปละบืดไปละ มันบืดมันบืด ยังไงไปลูกไปข้างหน้า อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ล็อกขามัน ทีเจอตัวใหม่นี่ของไม่ออกเลยนะ พอเจอตัวแบบเนี้ย <laughs> เอาเรื่องเลยนะครับโอ้ยเมืองนี้แพงว่ะมาทางนี้ดีกว่า ปั๊บไปทีนึงยังไงทำลายนี่นะครับทำลายลูกเต๋าไปแล้วนะครับหมวกหลุดเหรอวะ
예.
หมวกหลุดนะครับหมวกหลุดโอ้ยต้องใช้หมวกใหม่แล้วเพื่อนหมวกเก่ามันหลุดบ่อย ปึ๊กเข้าไปทีนึงโอ้ย เวรละ เรา ไม่ได้กับดักวางไว้ข้างหน้าว่ากับดักไม่ออกด้วย ไม่เป็นไร10เบิ้ลได้ไหม10ไม่เบิ้ลนะครับ10ไม่เบิ้ลวับไปทีนึง บังคับย้ายชั่ว ล็อกมึงคูณครับล็อกมึงคูณ หมวกหมดแล้วเชิญไปทีนึงปึกเข้าไปทีนึงโอ้โหต้องกูละ
대박!
ยังครับยังไม่ล้มเขากู้ไปแล้วนะ ไงเพื่อน ถอยหนึ่งถอยหนึ่งธรรมดานะครับถอยหนึ่ง <laughs> นี่ไงใครบอกว่าถอยหนึ่งเป็นยังไงเป็นอย่างนี้เลยนะครับตอนเต๋าแตกนี่แหละ
My turn.
ไปเด้งมาแล้วคูณ80นะครับ เรา เมืองนี้แพงไหมเนี่ยคูณ32อ่ะไปคูณ32ก็ได้วะ ล็อกเมืองคูณนะครับ ล็อกเมืองคูณมา
대박!
เรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงบ้าง หมวกไทเทเนียมทำลายลูกเต๋านะครับที่ถูกปลูกไว้นะ ผมว่ามันก็น่าจะเหมาะกับสายล้มนะครับนะวิธีแก้นะครับวิธีแก้ก็คือใส่หมัดเพชรใส่หมัดเพชรมาเนี่ยก็แก้อันนี้ได้แล้วครับแก้ skill ทำลายลูกเต๋าได้นะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การรีวิวหมวกไทเทเนียมทำลายลูกเต๋าที่ถูกปลุกนะครับ ใครที่อยากจะมีไว้ครอบครองก็ไปสุ่มกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย